คุณผู้ชมครับคุณนัทครับเที่ยงนี้คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาใน
ครับ
ไลน์ Application ของ Now ยี่สิบหก กันคึกคักทีเดียวแหละครับยังสามารถร่วมกันเป็นเพื่อนกับ Now ยี่สิบหก กันได้ติดตามทุกข้อมูลข่าวสารสารคดีเข้มข้นครับเพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอหรือว่า แอด ไอ ดี แอท นาว สองหก ครับรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่คุณผู้ชมเข้ามาแนะนำติชมกันเข้ามาได้ครับ
ครับคุยกันสดๆนะครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะฮะมีเรื่องของน้ำโขงครับที่รายงานในช่วงนี้นะฮะช่วงที่ผ่านมาปริมาณน้ำโขงเพิ่มขึ้น
ครับ
สิบเซนต่อชั่วโมง
อืม
ตอนนี้เริ่มจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติฮะเริ่มจะลดลงแต่ว่าไอ้ที่ขึ้นมาสิบเซนเนี่ยลดไปจริงๆลดแค่ชั่วโมงละสองเซนเท่านั้นนะครับทางจังหวัดหนองคายเองก็ยังไม่นิ่งนอนใจฮะคอยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับกลัวว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกมาเพิ่มเติมมีมวลน้ำจากเหนือไหลเข้ามาเพิ่มนะครับทางเลขานุการของนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายก็บอกครับว่าแม้ว่าแม่น้ำโขงตอนนี้จะเริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ก็ยังถึงขั้นวิกฤตอยู่ฮะซึ่งสองวันที่ผ่านมาเทศบาลเองก็ยังเดินเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ชุมชนสระแก้วครับใช้เวลาสูบถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อเป็นการสูบน้ำที่มันทะลักเข้ามาตามท่อระบายน้ำแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกหกเครื่องนะครับในชุมชนหายโศกและชุมชนศรีคุณเมืองจนกว่าน้ำเนี่ยจะต่ำกว่าระดับประตูระบายน้ำประมาณสิบเมตรกับยี่สิบเซนฮะเมื่อเช้านี้ วัดแม่น้ำโขงได้ประมาณสิบเอ็ดเมตรกับอีกเจ็ดสิบสามเซนนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าระดับน้ำที่มันยังสูงอยู่ถ้าสมมุติว่ามีฝนตกลงมาเพิ่มหรือว่ามีมวลน้ำไหลเข้ามาเพิ่มอาจทำให้สถานการณ์แย่ไปมากกว่านี้ครับ
ครับ ครับจากที่หนองคายไปดูบึงกาฬบ้างครับระดับน้ำที่บึงกาฬ สิบเอ็ด เมตร แปดสิบ เซนติเมตรก็สูงจากเมื่อวาน หกสิบ เซนติเมตรด้วยกันครับหลักๆมีน้ำเติมมาจากทางภาคเหนือที่ไหลบ่าลงมาในพื้นที่บึงกาฬน้ำตอนนี้ในเขื่อนก็ไหลแรงครับโป๊ะเทียบเรือโดยสารระหว่างพื้นที่ของประเทศไทยกับสปป.ลาวรวมถึงรางลำเลียงขนส่งสินค้าของเรือโดยสารก็หักพังได้รับความเสียหายนะครับก็ต้องเข้าไปจัดการอย่างภาพที่เห็นพังแบบนี้น้ำไหลแรงเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันขยับโป๊เทียบเรือสินค้ามาไว้จุดที่ปลอดภัยแล้วก็ไปซ่อมรางขนส่งสินค้าให้กลับมาใช้งานได้อำนวยความสะดวกกับคนในพื้นที่ครับ
ครับขยับไปที่พิจิตรนะฮะพิจิตรเนี่ยเจอน้ำเข้ามาเจอฝนก็มาเติมฮะคนที่เป็นชาวนาปลูกข้าวไว้อยู่ตอนนี้ก็เรียกว่า
ครับ
คิดกันหนักเลยฮะเพราะว่า มันส่งผลครับทำให้พื้นที่นาจมน้ำได้รับความเสียหายกว่า สี่ร้อย ไร่นะครับพื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ลุ่มครับทำให้เกิดน้ำท่วมสูงประมาณ แปดสิบ เซนนะครับน้ำเนี่ยท่วมจนมิดรวงข้าวข้าวเสียหายครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้วิธีการก็คือต้องลุยน้ำแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวขึ้นมาคือถึงแม้ว่ามันจะยังไม่พร้อมในการเก็บเกี่ยวแต่ก็ต้องรีบเกี่ยวก่อนไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันแช่น้ำนานกว่านี้มันก็มีโอกาสที่จะเน่าเสียได้ง่ายครับมีชาวบ้านคนหนึ่งครับเขาบอกว่าปัญหานี้มันสะสมมานานแล้วเวลาฝนตกลงมาหนักๆทีไรท่วมกันทุกปีครับเอาไปฟังกันหน่อยว่าตอนนี้เขารู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ฮะ
ปีนี้น้ำมาก่อน
เหรอ
ครับ น้ำมันมาไวต้นปี
อืม
ฝนมันตกต้นปีแล้ว ก่อน ทุกปีมันก็ยังไม่ตก
กี่ไร่เนี่ยที่ท่วม
ที่ท่วมไปก็ประมาณสามสี่ร้อยไร่
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมด ทุกปีก็เกี่ยว
ปีนี้
ไม่ได้ทุกปีมันก็ได้ประมาณ ห้าหกสิบเกียนนั่นแหละ ที่ได้นะ ปีนี้ไม่ได้เลย